ให้นะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง Pepper Chacha นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่ชาเนี่ยใช้มุมโต๊ะทำงานของชาเนี่ยมาถ่ายคลิปนะคะ คลิปนี้ตื่นเต้นมากคือถ้าใครติดตามชามานานจะรู้ว่าชาเนี่ยชอบของเล่นมากสะสมของเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bearbrick แล้วก็แบบ figure ต่างๆเพสนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะชาชาจะมาแกะกล่องสุ่มทุกคนแต่ว่าไม่เคยทำคลิปแบบนี้มาก่อน ไม่ใช่แกะกล่องสุ่มธรรมดา แกะกล่องสุ่มเยอะมาก นี่นะคะก็คือตัวอย่างกล่องสุ่มที่ชาจะมาแกะนะคะ กล่องสุ่มทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ มาจากร้านกาชาบ็อกซ์นะคะ ซึ่งเขามีหน้าร้านอยู่ที่สยามสแควร์วันนะคะ หรือว่าสั่งออนไลน์ผ่าน IG ของเขาก็ได้นะคะ หรือว่า Shopee ก็ได้ คือร้านเนี้ยเขานำเข้าของเล่นเยอะมากจากหลายประเทศมากๆนะคะ และชาชาเนี่ยซื้อ Bearbrick กับเขาเป็นประจำแล้วก็แบบ figure ต่างๆนะคะ แล้วก็รอบนี้จัด blind box นะคะ หรือว่ากล่องสุ่มมาเยอะมากจริงๆ คลิปนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องสุ่มด้วยกัน 10 กล่องเลยนะคะ คือจะเป็นคลิปที่แบบดูชิลๆนะชาชาก็จะถ่ายให้เห็นแบบตอนที่ชาชาแกะแล้วก็เรามาดูไปด้วยกันนะคะ ว่าชาจะได้รับอะไร เพราะว่ากล่องสุ่มพวกนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ชาชาจะแกะเขานะคะชาชายังไม่เคยมีสักอันเลยนะคะ โอเคทุกคนนี่ก็คือกล่องสุ่มทั้งหมดนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะ เราจะมาแกะกัน 10 กล่องอย่างที่ชาบอกนะคะและชาก็จะ random เลือกมาเลยนะคะ เรามาเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะ ตัวนี้เป็นไข่อันเดียวในบรรดาเพื่อนๆที่เป็นกล่องเลยนะคะ ชื่อว่า Fit Meal Dessert House นะคะ หรือว่าเป็นบ้านที่มีของหวานอะไรแบบนี้ อันนี้นะคะก็เป็นของ Pop Mart แล้วก็ Pop Design Center นะคะ แล้วก็มีน้องแมวตรงนี้ ไข่เป็นสีชมพูแบบหวานแหววมากทุกคนคล้ายๆกาชาปองแต่ว่าใหญ่กว่านะคะ เราจะมาแกะกันเลยนะทุกคน คือแบบชอบแกะกล่องสุ่มมาก โอเค คือไม่รู้เลยนะว่าข้างในจะเป็นตัวนิ่มตัวแข็งหรือหน้าตายังไง เพราะว่าไข่คนลึกลับมาก อุ้ยมีแบบบอกให้ open ด้วยอ่ะ ไข่แบบเรียบเนียนมากนะคะ พร้อมแล้วนะ นี่ เราจะมาแกะอันนี้ก่อน คลิปนี้ก็คือกึ่ง ASMR ด้วยนะทุกคนมันจะได้ยินเสียงแกะชัดมาก นี่ ดูสิข้างในเราจะได้อะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ คือแบบเป็นบ้านเขาเหรอ กันนะ นี่ อุ๊ย น้องแมว เรามาแกะน้องแมวก่อนนะคะ นี่คือขนมทุกคนเหมือนเค้กแล้วก็มีท็อปปิ้งนะคะ เฮ้ย น่ารักจิ๋วมาก แล้วก็ แม็กควีนหรือเปล่าเนี่ยอ้วนมาก เป็นน้องแมวนะทุกคนแมวสีส้มลายสีน้ำตาลนะคะ เป็นน้องแมวอ้วนนะทุกคน อ๋อนี่คือบ้านของเขานะคะ เดี๋ยวเขาจะนั่งข้างในใช่ไหม นี่ แล้วก็มีขนมเขาด้วยทุกคน เฮ้ยชอบมากเลยอะเรามาดูของในไข่กันนะคะมีกันชื้นด้วยดีๆ นี่คือน้องที่เราได้รับทุกคนถูกแล้วล่ะที่เราจะต้องดูของเล่นก่อนนะคะ นี่คือทั้งหมดที่สะสมได้นะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนมีน้องแมวกับขนมหวานเต็มไปหมดเลยอะอ๋อชาชาได้เป็นอันนี้นะคะ เป็นไดฟูกุค่ะทุกคน และคือแมวก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันขนมก็หน้าตาไม่เหมือนกันนะทุกคน และนี่ก็คือตัว Secret นะคะ เป็นอยู่ในแก้วซันเดย์เลยนะ ซึ่งเราไม่ได้นะ สรุปว่านี่ก็คือน้องไดฟูกุนะคะ กล่องต่อไปนะคะทุกคนอันนี้ดูแบบมีความจีนๆนะน้องก็จะมีดอกบัวเป็นแบบว่ามวยผมนะคะแล้วก็มีมังกรด้วยนี่คือสิ่งที่เราอาจจะได้นะคะมี7แบบแล้วก็มี1ตัวเป็น Secret นะคะอันนี้เป็นของ Mo H Design Center แล้วก็ดาวดาว Design นะคะก็น่าจะเป็นของคนจีนเนาะแกะเลยชอบมากการแกะกล่องสุ่มไปเรื่อยๆถ้าไม่เคยแกะอะไรตรงนี้แบบได้สักทีเลยทุกคนพังตลอดดูดิแหวกเลยละกันนะ <laughs> โอ้ย โอเค อ๋อกล่องสุ่มในกล่องสุ่มหรอ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ถึงแล้วเดี๋ยวก่อน โอ้ทุกคนเขาเป็น pin เขาไม่ใช่ figure นะคะคือมันมีกล่องเนี้ยที่เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยอันใหญ่อันเนี้ยน่าจะเป็น figure ส่วนกล่องเล็กก็เป็น pin นะคะทุกคนซึ่งอาชาสะสม pin อยู่แล้วถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะเจาะมากๆนะคะนี่นะชาได้เป็นตัวนี้นะคะชื่อว่าคุณก็จะเป็นคล้ายๆปลาวาฬคลื่นนะทุกคนหรือว่า narwhal นั่นเองเพราะว่ามีเขานะคะก็คือแบบยูนิคอร์นที่เป็นปลาวาฬนะคะหรือว่าปลาวาฬที่เป็นยูนิคอร์นข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นี่นะคะก็ pin เนี้ยสามารถติดได้ทุกอย่างเลยเสื้อกระเป๋าหมวกอะไรแบบนี้นะคะสวยมากอย่างนี้ก็แปลว่าเราจะต้องแกะอันนี้เราจะได้เห็นของเล่นของเขาที่เขามาคู่กันนะคะทุกคนโอ้โหน่ารักมากดูดิมันจะเป็นแบบน้องแล้วก็ขี่นู่นขี่นี่ไปเรื่อยๆเลยนะคะมีขี่หมูป่าขี่เสือดาวนะคะอันนี้ขี่อาร์มาดิโลคือตัวอะไรอ่ะอันนี้เหมือนแบบขี่ eagle ทุกคนเป็นนกอินทรีนะคะถ้าชาได้ตัวนี้คุณอ่ะก็จะเหมือนกับ pin ที่ชาได้เมื่อกี้งั้นชาขอได้ตัวนี้ละกันนะกล่องเหมือนกันเลยนะแค่อันนี้ใหญ่กว่านะคะแกะจากข้างบนเลยนะ เฮ้ ใครชอบแกะกล่องสุ่มบ้างเม้นบอกอาชานะเพราะชาชาชอบมาก ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยดูดิตัวขนาดนี้เลยอะทุกคน แกะตรงไหนนะตรงนี้โอเค ขอให้ได้ตัวเดียวกันนะเฮ้ยมี2ชิ้นนะเอาชิ้นแรกออกมาก่อนนะ ไม่น่าใช่ละไม่ใช่ละเขามีรูให้เราจิกด้วยทุกคน น้องแบวมากทุกคนแต่ว่าไม่ใช่น้องตัวนี้แน่ๆนะคะเพราะว่าตัวนี้ผมสีฟ้านะคะตัวนี้ผมสีแดงน้องเบามากทุกคนเป็นไวนิลนะคะนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเขาจะขี่อะไรนะตัวแรกเลยทุกคนอันนี้คือน้องหมูป่านะคะอุ้ยสีสวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยมีแม่เหล็กด้วยอ่ะไม่ล้มเลยทุกคนดูดิเห็นไหมแม่เหล็กอยู่ตรงก้นแล้วก็อยู่ตรงหมูข้างบนนะคะน่ารักมากเลยคือสีเขาดีมากนะทุกคนจริงๆคลิปนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะเผื่อใครกำลังอยากจะสะสมกล่องสุ่มนะคะจะได้ดูว่าเอ้ยสะสมกล่องไหนดีนะน่ารักมาก กล่องต่อไปนะคะ Fenny's Diary นะคะของ Rin Fenny นะคะ คืออาชาเนี่ยมองเขาเป็น Fennec Fox นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น Fennec มันก็น่าจะใช่ Fennec Fox นะ น่ารักมากทุกคนดูแบ๊วๆนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่เราสามารถสะสมได้นะคะ ก็มี 11 ตัวแล้วก็ตัวที่ 12 เนี่ยเป็น Secret นะคะ น่ารักหมดเลยทุกคนแบบเป็นสไตล์แบบแบ๊วๆหวานๆนะคะ เรามาแกะเลยนะ แกะกล่องไม่สวยสักที พร้อมยัง อันนี้ก็เป็น pin เหมือนกันทุกคนชาเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคนทำกล่องสุ่ม pin เยอะนะคะ คือไม่เคยเห็นเลยอะส่วนมากก็เห็นแบบที่แบบว่าเราเลือกได้เลยนะคะ แต่ว่านี้เป็นสุ่มนะทุกคน ตอนแรกนึกว่าเป็น figure น่ารัก น้องคนนี้กำลังนอนหลับอยู่ เฮ้ยดีไซน์น่ารักมาก เป็นหมอนแล้วก็เป็นหมอนข้างด้วยนะคะ เหมือนเขาอยู่บนเตียงนะคะ Goodbye Nightmare นะคะGoodbye ฝันร้ายนะ ก็คือจะฝันดีนะคะอุ้ยแล้วข้างหลังเขาสวยนะ เป็นเหมือนอีกตัวหนึ่งเลยอะเฮ้ยน่ารัก แสดงว่าถ้าใครชอบ pin นะคะ ก็สามารถเก็บกล่องนี้ได้นะคะ กล่องที่ 5 นะคะทุกคนยาวๆไปนะคะ อุ๊ย ลืมบอก <laughs> กล่องนี้ Let's Play นะคะ Mini Collectibles เป็นซีรีส์ 2 แล้ว Capsule Beans นะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนของเล่นน่ะ ที่เขาแบบเล่นน่ะ อันนี้ก็คือเล่นกล่องกระดาษ อันนี้เล่นสีเทียน เล่นว่ายน้ำอะไรแบบนี้นะคะ เฮ้ย นี่ยูนิคอร์นแล้วก็มีตัว Mystery 1 ตัว อ๋อ ตัวนี้เขาจะเรียกว่า Bean นะคะ หรือว่าน่าจะเป็นแบบรูปทรงถั่วอะไรแบบนี้ใช่อยากได้เลยเดียใช่อยากได้ตัวนี้ละกัน Razor Bean นะคะ จะได้เหมือนตัวหน้ากล่องเป็นพระเอกเลยนะคะ ได้เวลาแกะ นี่ มา มีกันชื้นด้วย นี่นะคะทุกคน Capsule Beans ถุงเขาแบบชอบความอย่างเงี้ย กรอบแกรบกรอบแกรบ เปิดกัน พร้อมยัง เอ้ย จะได้ตัวไหนนะ หัวสีเหลืองเหรอ โอ้ยตัวนี้เมื่อกี้ใช่เห็นเขาชื่อ School Beans นะคะ ก็คือเป็นน้องที่อยู่ที่โรงเรียนนะคะ เขากำลังแบบใช้สีเทียนนะวาดหมวกวาดเสื้อตัวเองนะคะ ข้างหลังเฮ้ยน่ารักมากอะ่ะ เฮ้ยงานสวยมากทุกคน ดูดิ เห็นไหมพอเรามีหนึ่งตัว ก็ทำให้เกิดกิเลสชาชาก็อยากจะสะสมเลยอะแต่ว่าชาชามีเหมือนกันอีกหนึ่งกล่องนะคะ แต่ว่ากล่องนี้เดี๋ยวชาจะไปแกะใน TikTok นะคะ ก็สามารถไปตามดูได้นะ กล่องที่ 6 ของเรานะคะทุกคน Bonnie Bunny Ice Cream นะคะ เป็นน้องกระต่ายที่อยู่ในไอติม ซึ่งมีตัว Secret 2 ตัวเลยนะคะ ตัวปกติ 6 ตัวนะคะ ดูซิว่าชาชาจะได้ Secret สักตัวไหมนะ ไม่น่าจะได้นะ ไม่รู้ว่าดวงจะเป็นยังไงนะคะ นี่ อันนี้ชาชามี 3 กล่องนะทุกคน มาเป็นถุงฟอยล์เลยนะคะทุกคนหนามากๆนะ ไม่มีทางรู้คือแค่ดูผ่านกล่องก็ไม่รู้ มาดูอันนี้ก็ไม่รู้อยู่ดีนะคะ อึบ นี่ ตัวอะไรหันมาสิน้องเป็นกระต่ายอยู่ใน น่าจะเป็น cotton candy นะทุกคน อันนี้คือโคนไอติมนะคะ อยู่ตรงหัวเขานะคะ นี่ Bonnie Bunny นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคือตัวไหน เขาคือตัวนี้นะคะ Sea Salt and Peach Bunny นะคะ เป็นรสเกลือแล้วก็ peach นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบไวนิลที่มันเงาเงานิดนึงนะคะ ดูแผ่นข้างใน ก็จะมีการ์ดน้องมาด้วยนะคะทุกคน ก็จะเป็นน้องคนที่เราได้เลยนะ กล่องที่ 7 นะคะ Minion Ride Series นะคะ ก็จะมีน้องเต็มไปหมดเลยน้องมินเนี่ยนนะ 9 ตัวแล้วก็มี 1 ตัวที่เป็น Mystery นะคะ หรือเป็นตัว Secret ชาอยากได้ตัวนี้ดีกว่าตัวที่เขาขี่ยูนิคอร์นนะคะ เพราะว่าเป็นตัวหน้ากล่องเลยนะคะ เป็นตัวพระเอกนั่นเอง อันนี้ก็เป็นของ Pop Mart นะคะ Gasha Box เนี่ยเขาจะมี Pop Mart เยอะมากๆ ถ้าใครสะสมพวก figure หรือว่ากล่องสุ่มอะไรเงี้ย ก็จะแบบรู้จักดีเลยนะคะ Pop Mart นี่ อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวเห็นการ์ด Pop Mart นะคะ make something fun นะคะ คือ Pop Mart เนี่ยเขาก็เหมือนจะแบบว่า collab กับศิลปินนะคะ อยากทำเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะคะทุกคน ใครอะอ๋อตัวเนี้ยเป็นทหารนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้แน่นอนนะ เรามาดูกันนะว่าเขาขี่อะไรอยู่นะคะ ขี่อะไรอะทุกคน ขี่ cannon ทุกคนเป็นปืนใหญ่นะคะอุ้ยล้อหมุนได้ด้วยแสดงว่าเขาสามารถ โอ้ยเห็นไหมขยับได้ทุกคน เขาคือตัวนี้นะคะ Cannon Strut นะคะ ก็คือไม่ได้ตัว Secret นะ ยังไม่ได้ตัว Secret สักตัวเลยนะทุกคน กล่องที่ 8 นะคะ Vac Box นะคะ Vamo Mamo ไม่แน่ใจพูดถูกไหมนี่ของ Medicom Toy นะคะ ซีรีส์3แล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือมีให้สะสม 5 ตัวนะ ใช่อยากได้ตัว Original เป็นสีน้ำตาลแล้วกันนะคะ เขาก็จะมีหลายแบบนะคะ ของอาชาก็จะเป็นกล่อง Vamo ใช่ไหมก็จะเป็นตัวนี้ค่ะอุ้ยอันนี้ก็เท่มากอ่ะ โอเคทุกคนเราจะมาดูกันนะคะว่า เราเนี่ยจะได้ตัวไหนนะ ขอให้ได้ตัวสีน้ำตาลแล้วกันนะชาจะชอบอยากได้ตัวแบบหน้ากล่องนะ อุ๊ย ได้ตัวสีเขียว คือเอาจริงอ่ะสีเขียวก็น่ารักนะ เป็นสี turquoise ที่อาชาชอบพอดีเลยนะคะ อู้ของเขาแกะง่ายนะ เป็นแบบนี้เลย อุ้ยน้องน้ำหนักเบามากนะคะ แล้วก็จะเป็นเหมือนไวนิลที่แบบกลวงๆข้างในนะคะ เฮ้ยน้องเท่เหมือนกันนะเนี่ย มีเขานะคะ เฮ้ยน่ารักน่ารัก อันนี้ก็ชอบนะคะ อันนี้น้องคนที่ 8 ของเราแล้วนะ กล่องที่ 9 นะคะทุกคน Shabby Chics นะคะ ตัวนี้ดังมากๆชาเคยเห็นนะคะ คือจะเป็นการ์ตูนต่างๆ ที่เอามาทำให้หน้าเขาอ้วนๆแบบ chubby นะคะ นี่มาดูซิทุกตัวจะเป็นตัวที่เราแบบน่าจะเคยเห็นนะคะ ซึ่งอยากได้หมดเลยอะนี่คือ Ronald นะคะ ก็คือเหมือน McDonald นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือ Thief ตัวนี้ก็เป็นตัวละครใน Mac นะทุกคน อันนี้ Jolly ไม่แน่ใจคือใครอะแต่ว่าชุดคล้ายๆอังปันแมนเหมือนกันนะ อันนี้คือโยชินะคะ น่าจะเป็นแมสคอตอะไรสักอย่างบะหมี่ไหมอันนี้ Sheep Up เหมือน7 Up อะทุกคนนะมาแล้วนี้ก็คือมิชลินนะคะ นี่คือ KFC นี่คือ Wendy ร้านฟาสต์ฟู้ดของอเมริกานะคะ แล้วก็มีตัว Secret หนึ่งตัว ซึ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เขามีเครื่องหมาย question mark ข้างหลังอะน่าจะมีอะไรพิเศษที่มากับเขานะ ใช่อยากได้ตัว Mac นะ ตัว KFC แล้วก็ตัว Wendy นะ เรามาดูกันว่าเราจะได้ที่เราต้องการไหมสักครั้งนะคะ เฮ้ยแต่ตัวนี้เหมือนยางมิชลินเลยอะเป็นตัวพระเอกนะ โอ้ มีซอง เรามาดูนะคะทุกคน เขามีลายของเขาด้วยนะ Shabby Chic นะคะ ปึ๊บ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เขาคือใครก่อน เฮ้ยเขาน่ารักมาก แต่เขาคือใครเขาคือแมสคอตของแบรนด์อะไร ถ้าใครรู้เม้นบอกว่าใช่ด้วยนะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแน่ๆนะคะ เพราะว่าเขาแต่งตัวเป็นญี่ปุ่นมากๆ ดูดิ สีน่ารักมาก สีเหมือนโดนัลด์ดักเลยทุกคนเวลาดูไกลๆนะคะ เฮ้ยน่ารักชอบ แล้วก็ในกล่องก็จะมีการ์ดด้วยนะคะ เป็นการ์ดตัวที่อาชาได้เลยนะ เห็นไหมเหมือนกันเดะเลย น่ารักมาก ชอบที่เขามี freckle ด้วยทุกคน กล่องต่อไป กล่องนี้ดีกว่า กล่องนี้ดูเซ็กซี่นะคะ Rabbit Trooper ENBT Everyone needs break time ทุกคนต้องมีการพักนะคะ ต้องมีเวลาว่างนะคะ เฮ้ยลายเส้นสวยนะ เหมือนแมงงะเลยอะแล้วก็อันนี้คือตัวที่สามารถได้นะคะ เฮ้ย นี่เหมือนดาร์ธเวเดอร์ ทุกคนมีดาร์ธเวเดอร์ด้วยอะดาร์ธเวเดอร์ ดาร์ธเวเดอร์นะคะ คือตรงหัวเขาเห็นไหม เป็นเหมือนที่ครอบดาร์ธเวเดอร์ แต่ว่าเขามีหูมิกกี้เมาส์ แล้วก็นี่เป็นลิงนะคะ เป็นแมว อะ ขอเป็นดาร์ธเวเดอร์ละกัน อย่างน้อยก็เป็น Star Wars ที่อาชาชื่นชอบนะคะ กล่องแบบดูแบบไฮโซมาก อะ แกะตรงนี้นะคะ นี่ดูสิ อ๋อ อันนี้เขาจะมีเส้นสีแดงนะ เหมือนอีกอันนึงก็คือจะแกะง่าย แต่มันก็จะทำให้กล่องแบบขาดอะทุกคน นี่ ปึ๊บ เฮ้ย ตัวเขายาวๆนะ ไม่ใช่ดาร์ธเวเดอร์แน่ทุกคน ไม่มีหูมิกกี้เมาส์ใดๆนะคะ มีรูให้เขาหายใจด้วย ดูสิ เขาคือใครก่อน เขาคือตัวอะไร น่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอกไหมทุกคน Sky Cat นะคะ เป็นนักบินด้วย ได้ยินเสียงบูบูไหม เฮ้ย ตรงนี้สวยมาก ตรงแว่นเขาอะมันจะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะแบบสะท้อนด้วยอะข้างหลังก็มีเป็นการ์ตูนผู้หญิงที่อยู่หน้ากล่องนะคะ เฮ้ย ตัวนี้ก็เท่นะ แล้วเขาจะนั่งเองได้ใช่ไหมอะ กันชื้น อุ้ย อ๋อเขาจะมีคานมาให้นั่งนะคะ อุ้ยฉีกง่ายอ่ะ อ๋อ คือเขาจะนั่งเท่ๆอยู่บนนี้นะคะ เหมือนอยู่บน bench หรือเก้าอี้ยาวนั่นเองนะ นี่ก็คือการ์ดของเขานะคะทุกคน everyone needs break time sky cat นะคะอุ้ยเห็นแล้วอยากทำกล่องสุ่มมากๆ เชียร์ชาหน่อยว่าอยากให้ชาทำ <laughs> อยากทำ ทุกคนอันนี้คือทั้งหมดที่อาชาแกะมานะคะ มี 10 ตัว 10 กล่องเลย หวังว่าจะชอบนะคะ คือสนุกมากๆนะ คือแกะเพลินมาก ชาให้ตัวนี้เบอร์1เลยที่อาชาชอบนะคะ ส่วนตัวนี้ให้เบอร์2คือน้องแบบสดใสมาก อันดับ 3 ให้น้องคนนี้เลยน้อง Shabby Chic น้องอ้วนนะคะ คือไม่รู้ว่าเขาเป็นใครถ้าใครรู้บอกด้วย แต่ว่าเขาน่ารักมาก จบไปแล้วนะคะกับการแกะกล่องสุ่ม 10 กล่องนะคะ ทุกคนสนุกมากแบบเพลินมากๆเลยนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูอีกก็สามารถเม้นบอกอาชาได้นะคะ เพราะชาชาเนี่ยมีอีกเยอะมากแล้วก็อยากจะทำคลิปแบบนี้ค่ะสำหรับชาชารู้สึกว่ากล่องสุ่มมันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นอะคือเราแม้จะเห็นว่าในกล่องบนกล่องอะมันมีอะไรให้เราแบบได้บ้าง แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าใครสะสมมาถ้าไม่ยกกล่องอะก็คือสุ่มเสี่ยงมาก สมมติถ้าหยิบจากตรงนู้นตรงนี้คือมันยากมากที่จะได้ครบเซตนะคะ แต่ว่านั่นก็คือความสนุกของกล่องสุ่มนะคะ ลืมพูดถึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะไปเห็นผมอันนี้จาก TikTok หรือจาก IG ก่อนหรือว่าจากคลิปนี้นะคะ อันนี้คือผมใหม่นะชาไปตัดผมมาเดี๋ยวชาจะขึ้นรูปให้ดู เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ชาเห็นในแบบ Facebook อะเขาน่ารักมากเป็นเด็กผู้ชายทุกคนแล้วเขาตัดผมทรงนี้ คือตอนแรกอะชาก็จะตัดให้มันแบบซอยๆทั้งหัว แต่ว่าชาชาเป็นคนชอบถักเปียสองข้าง ถ้าชาซอยอะเปียชาจะมีเศษผมแบบชี้ๆเต็มไปหมดเลยก็เลยเก็บผมยาวเท่ากันไว้นะคะ แล้วก็ตัดผมมาข้างหน้าแทนเวลาแบบมัดผมหรือปล่อยผมอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆออกมานะคะ ก็ทำให้ดูมีอะไรนะคะ โอเคไปแล้วนะคะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกอาชาด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็คลิปคอนเทนต์หลากหลายมากๆนะคะ เพราะว่าสิ่งรอบตัวฉันเยอะมากจริงๆสนใจทุกอย่างอยากจะทำทุกอย่างมาเป็นคอนเทนต์นะคะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่องอาชาด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามชาใน TikTok ได้นะคะ active มากๆ ตอนนี้อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย